สวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมอยู่ในเกม Destiny Girl นะครับ ก็วันนี้ขอนำเสนอชื่อตอนที่ชื่อว่า ฉันรับไว้เองนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของการเล่น Arena นะครับ ก็ Arena PVP นี่แหละครับนะ ก็ส่วนมากนะครับให้ดูทีมก่อนนะ ทีมผมตรงนี้เป็นทีมป้องกันเนาะ ก็จะมีตัวหลักอยู่ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวเลเวล200 ตัวนี้ครับ กับตัวนี้ตัวเลเวล81 นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนที่เหลืออีก 3 ตัวก็เป็นตัวประกอบเฉยๆนะครับ ซึ่งจะมาให้ดูตัวนี้ก็คือส่วนมากแล้วนะครับนะนี่มันทีม meta อะไรกันวะเนี่ยฝั่งเนี่ยฝั่งขวาเนี่ย ไปสินะคือส่วนมากแล้วอ่ะทีมป้องกันผมอ่ะมันก็จะแพ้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 ซะส่วนใหญ่ที่ชนะนี่แสดงว่าเล่นเองนะครับ ที่แพ้นี่ส่วนมากจะโดนเขาตีนะครับอันนี้ชนะเล่นเองแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่แพ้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 นะครับตอนนี้ไฮไลท์ของผมอ่ะมันอยู่ที่ตรงนี้ไอทีมนี้ครับไอทีมมารีนาตรงนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นชื่อตอนผมคือมีอะไรฉันรับไว้เองเอ๊ะไม่ใช่มีอะไรสิยาวไปตอนที่ชื่อว่าฉันรับไว้เองนะครับก็มาดูทีมผมก่อนนะก็คือเลเวล200เนาะ1ตัวนะครับเลเวล81 1ตัวนะครับที่เหลือก็เลเวล1หมดเลยนะครับเป็นตัวกิ๊กก๊อกมายืนเฉยๆนะของฝั่งศัตรูนะครับเริ่มต้นด้วยตัวนี้ครับเลเวล180เป็นตัวทำ damage ที่ว่าแรงที่สุดค่อนข้างจะแรงที่สุดในเกมนะครับ rate แรงที่สุดในเกมก็ว่าได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเรียกว่าป้องกันค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะครับเลเวล140นะครับส่วนตัวนี้180ก็เรียกว่าเป็นตัวทำ damage เรียกว่าเอาเรื่องเลยนะครับเอาเรื่องเลยนะครับเลยได้เลยเรามาตัวนี้เลเวล200ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวเรียกว่าป่วนตัวป่วนประจำเกมนะพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าปล่อยอาณาเขตมาปุ๊บเนี่ยพลังโจมตีพลัง critical ของทางฝั่งศัตรูจะลดลงนะครับตัวป่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวเพิ่มเรียกว่าฟื้นฟู HP ที่ค่อนข้างจะเก่งมากเก่งมากเลยแหละนะครับใช้ได้ว่าแทบจะทุกคนเลยนะครับนะทีนี้เรื่องราวฉันรับเองจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เชิญรับชมได้ณบัดนี้นะครับไปขอปรับเป็น level speed 1ก่อนแล้วกันนะครับเริ่มต้นมาครับของเราก็แช่แข็งครับตายไปแล้ว1ตัวตายไป2ตัวแล้วครับตอนนี้ตีไป1ดอกเนี่ยอันนี้คือ skill ป่วนครับป่วนพลังโจมตีเราจะลดลงครับ
砂漠暴風。
ตึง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 ตาย ตัวเราตอนนี้ตัวตายไป3ตัวแล้วตอนนี้ครับนี่ครับ ตัวป่วนตัวป่วนตึงตาย อ่ะตอนนี้นะครับ ให้สังเกตที่ข้างล่างซ้ายครับ round 3นะครับ ตอนนี้รอบที่3นะครับซึ่งเราจะตีกันทั้งหมด30รอบนะครับทั้งหมด30รอบนะครับ ตอนนี้รอบที่3นะครับ ทุกตัวตายหมดแล้วครับตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าฉันรับไว้เองเกิดอะไรขึ้นนะครับนะ ทำไมมันถึง30รอบจะทนอยู่ไปได้ยังไงนะครับนะ แต่จริงๆก็เกือบตายนะ โดนฟันอย่างเดียว ยิงรัวมาปึ้ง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 ครับ ครับ เอาไปหนึ่งทีนี่เลย นะครับมาแล้วปืนกล นะครับ เอาคืนไปติดมืองงตายไปหนึ่งครับ จริงๆต้องบอกว่าโชคดีมากนะครับที่ ไอตัวทำ damage ตัวแกเมื่อกี้ตายไปนะครับเพราะถ้าตัวทำ damage ไม่ตายเราเนี่ยจะไม่สามารถอยู่รอดถึง รอบที่30ได้นะครับ ก็หลังจากนี้มาดูกันเกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้ผมยังสามารถโต้กลับได้อยู่นะ ยังโต้กลับได้อยู่ ปึ้ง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  ตีเลยนี่ไงตายไปอีกหนึ่งครับ ไอตัวปวดก็ขยายอาณาเขตไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ปล่อยท่าไม่ตาย ปึ้งเหมือนงงอีกแล้วครับเหมือนงงอีกแล้ว ปึ้ง ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนนะครับ ตัวเมื่อกี้นะครับปล่อย skill มาครับเป็น อะไรนะเรือนจำน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยเรือดำน้ำอะไรวะสักอย่างแหละครับเป็นเรือนน่าจะเป็นเรือนจำน้ำมั้ง คือ skill เนี่ยจะทำให้สามารถทำให้คนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยไม่สามารถขยับได้เลยนะครับ เรียกว่าต้องยืนนิ่งๆเลยนะครับทำอะไรไม่ได้แล้วโดนยิงนิ่งๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ เป็นเรียกว่าช่วงเวลาของการทำ damage นะครับ นะแล้วพลังไม่พอนะพลังป้องกันลดลงด้วยนะสังเกตดูเมื่อกี้โดนยิงปุ๊บพลังป้องกันลดลงเลยนะ ครับ ตอนนี้เหลือประมาณ15รอบ15รอบเนี่ยโดยที่ผมเนี่ย ตัวผมเนี่ยยืนนิ่งๆให้ยำแต่ รอดนะครับรอดจนชนะได้นะครับ โอ้เอาซัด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 นะเอาสิเอานะครับ มาเปิด ตึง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  ขยายยิงมาแล้วตุ้งโอ้โห คือตอนเนี้ย พลังชีวิตผมก็เรียกว่ามี เท่าไหร่ไม่รู้พลังป้องกันมีเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ผมรู้อย่างเดียวว่าไอ้3ตัวเนี่ย มันเอาผมไม่ลงนะครับ <laughs> ดูดิมันยำอย่างเดียวเลยคือถ้าเป็นตัวอื่นคุณตายไปแล้วนะครับจะมีแต่ตัวเนี้ยครับที่เรียกว่า เป็นตัวเมตาที่เรียกว่าทุกคนก็ต้องมีเอาไว้สำหรับลุยด่านนะครับ ก็มีความจำเป็นค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับนะ โดนแล้ว นะครับ ตึม <laughs> รถเป็นแสนนะผู้ชมสังเกตดูรถเป็นแสนเลยนะไอ้เจ้าตัวนั้นยิงอ่ะ ไอ้เจ้าตัวนี้ยิงก็ ตอนนี้ทุกคนตอนนี้ทั้ง3ตัวฝั่งตรงข้าม3ตัวนี้เพิ่มพลังโจมตีนะ ดูยิง 40,000 เห็นไหม นี่ 60,000 เงี้ย 40,000 เงี้ย มาละท่าไม่ตึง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 อันนี้ลดน้อยหน่อย อ๋อพลังโจมตีลดหายไปละ คือจริงๆแล้วผมเกือบจะแพ้แล้วนะถ้าเกิดมีสัก31รอบผมแพ้ไปละนะครับบังเอิญมีแค่30รอบนะครับนี่ลดเป็นแสนลดเป็นแสน ปึ้งนี่200,000ดูดิ200,000ก็ยังอยู่ครับยังอยู่ยังทนอยู่ยังทนอยู่ อีก4รอบสุดท้ายครับ ตอนนี้บาเรียผมใกล้น่าจะใกล้หมดแล้วล่ะนะครับ อีก3รอบอีก3รอบเอาสิเอา ตึงตอนนี้บาเรียผมยังอยู่บาเรียผมยังอยู่ นะครับถ้าสังเกตดีๆจะมีสีทองทองเป็นบาเรียอยู่นะครับตอนนี้ ยังมีอยู่ผมว่าโดนอีกดอกนึงจะร่วงละ บาเรียน่าจะแตกอ่ะ
ウジ虫どもが黙れ。
ตอนนี้บาเรียแตกแล้วครับบาเรียแตกละรอบที่30พอดีไงโดนยิงมาปึ้งปึ้งเนี่ยอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวเท่านั้นนะเกือบจะตายแล้วเนี่ยพลังอีกนิดเดียวเกือบตายละแล้วก็จบไปชนะ คือเรียกว่า ถ้ามีรอบที่31อ่ะ ยังไงผมก็ตายนะครับเพราะว่ามันหมดแล้วไงแต่ว่า มันอึดมาตั้งแต่รอบที่4อ่ะนะครับตั้งแต่รอบที่4ยันมาเรื่อยๆจนถึงรอบ31ไป30แล้วก็ชนะได้แบบเฉียดฉิวนะครับ ก็เรียกว่าเป็น เรื่องของการ ที่เรียกว่าฉันรับไว้เองนะครับนะ คือส่วนมากมันก็แพ้แหละนะครับส่วนมากก็จะแพ้ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือแน่นอนว่า ตัวเราไม่มีอะไรเลยไงคือมีแต่ทีมป้องกันไม่ได้มีทีมโจมตีนะครับนะ เนี่ยอย่างเงี้ย คือดูยังไงก็แพ้ นะครับเอาไม่ใช่สู้ดิเดี๋ยวจะดู เนี่ยเห็นไหม อันนี้คนนี้ก็จะมีตัวเหมือนผมอะ ตัวนี้นะครับฮันนิบาลชื่อฮันนิบาลนะจะมีฮันนิบาลนะครับแล้วก็มี อันนี้ชื่ออะไรนะ ออกโตเวียสมั้งฮันนิบาลออกโตเวียสแล้วก็มีตัวนี้ฮัมเบนะครับ มีพวกนี้ให้ดูแถวๆนี้นะครับประมาณนี้นะครับ มาดูอีกคนนึง เห็นไหมก็จะมีฮันนิบาลยืนอยู่แล้วก็มีฮัมเบยืนอยู่นะครับ ไหลลงมาลงมา ไอ้สองคนที่คนเดียวกันมาตีสองรอบเร็วเลยเก่งขนาดนั้นเชียว มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีฮันนิบาลนะครับมีฮันนิบาลอยู่ นะ สังเกตดูได้ว่าทุกคนแทบจะมีฮันนิบาลเกือบจะหมดเลยนะมาดู อะไรเนี่ยโจโวโบโจโยโจโจโจ คนนี้ก็มีฮันนิบาลอยู่เห็นไหมฮันนิบาลแล้วก็ฮัมเบนะออกตาเวียสเนี่ยประมาณนี้ ลงมาอีกคนไม่คนนึงปั๊บ ก็มีฮันนิบาลนะครับ มีออกตาเวียสนะครับนี่ครับก็เรียกว่าเป็นทีมไม่ใช่ทีมเรียกเป็นตัว meta ที่แทบทุกคนต้องมีเลยนะครับนะแต่ว่า ถ้าเกิดว่า เขามีตัวที่ทำ damage แรงๆอ่ะยังไงเอาไอ้ฮันนิบาลผมก็เอาไม่อยู่หรอกนะครับนะแต่ว่า โดยว่าไอ้ทีมเมื่อกี้ตัวทำ damage มันไม่มีนะครับผมก็เลยฮันนิบาลผมเอาอยู่นะครับ นี่ครับฮันนิบาลนะครับ ฮันนิบาลตัวนี้เองครับที่ว่าอึดถึกทนนะครับ ฉันรับไว้เองนะครับนะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ออกตาวิอุสเนี่ยชื่อมันเปลี่ยนออกตาวิอุสเหรอเนี่ยไอตัวนี้ก็เป็นตัวทำ damage ที่เรียกว่าแรงมากนะครับแรงมากทุกคนแทบจะต้องมีเลยนะครับ แล้วก็ไอตัวหนึ่งก็จะเป็น ฮัมเบ ตัวนี้ นะครับ ทาเกนากะฮัมเบตัวนี้ก็จะเป็นตัวเรียกว่าสร้าง
冷静沈着でなければ
barrier สร้างเกราะให้นั่นเองครับ
周りに流されて
เรียกว่า3 ตัวเนี่ยทุกคนแทบจะต้องใช้หมดเลยส่วนมากจะใช้นะครับแล้วก็อีกตัวสำคัญนะครับที่เขาใช้กันคือตัวนี้นะครับ โมจิซึกิชิโยเมะนะครับนี่ก็เป็นตัวที่เรียกว่าฮิตมากทีเดียวนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับอ่ะก็ พูดอะไรมาเนี่ยเลยประเด็นมาเยอะเลยนะครับก็ ขอจบประเด็นตอนที่ชื่อว่าฉันรับไว้เองไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็คงจะมีนะครับในประเด็นฉันรับไว้เองนี่แหละครับเพราะว่าชอบมากเลยแบบชอบดูตอนแบบว่า โดนยำแต่ไม่ตายอ่ะชอบดูชอบมากเลยนะครับนะอ่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักเป็นหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว